来，这是烤起的嘎嘎香。啊，他们是叫什么店了？不是，不是泰国的，叫15一个，来几个帅哥？有好都烤好了。啊，来一个哈。来，这是烤起的嘎嘎香。
收款15元。
因为你要这个就稍稍慢一点啊。
你好欢迎来到只想带你去แค่อยากพาไปค่ะ วันนี้จอยพามาเที่ยวตลาดมหาวิทยาลัยครูเมืองฮาร์บินค่ะ ซึ่งที่นี่จะเป็นตลาดกลางคืนที่ใหญ่ที่สุดในเมืองฮาร์บินเลย และถ้าใครมาจอยอยากให้แวะร้านนี้ค่ะ ร้านนี้เป็นร้านมะเขือย่างแล้วก็ปูย่าง ซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกับประตูซีเหมินของมหาวิทยาลัยครูเมืองฮาร์บินเลยค่ะ ที่เนี่ยร้านนี้คือป้าเขาจะค่อยๆย่างนะ ดังนั้นเดี๋ยวจอยขออนุญาตเร่งคลิปวิดีโอ เพราะไม่งั้นจะนานเกิน แต่อยากให้ดูบรรยากาศที่ป้าค่อยๆย่างให้ คือมะเขือย่างร้านนี้เขาจะเห็นตั้งแต่วุ้นเส้นใช่ไหม ด้านล่างสุดเลยเป็นมะเขือทุกคน แล้วเขาก็จะโปะด้วยวุ้นเส้นหนาๆเลย เป็นวุ้นเส้นที่แช่เหมือนน้ำปรุงรสไว้บ้างแล้ว แล้วเขาก็จะโปะด้านบนด้วยกระเทียมสับ มีพริกสับ แล้วก็ผักชีทุกคน แล้วก็รสชาติเนี่ยจะคล้ายๆกับมีน้ำยำแบบจีนผสมอยู่ด้วย ซึ่งอันเนี้ยบอกเลยว่ารสแซ่บมาก แล้วขอเพิ่มพริกได้ไม่อั้นด้วย คือเขาแบบค่อยๆย่างค่อยๆย่างแล้วรสอร่อยมากอะทุกคน ซึ่งอันนี้เดี๋ยวจอยจะให้สูตรน้ำยำแบบจีนไว้ที่ใต้คลิปนะคะ เผื่อใครอยากจะลองทำดู ที่จริงแล้วอ่ะ การโปะด้วยกระเทียมคลุกพวกน้ำยำแล้วก็ผักชีพริกแบบเนี้ย เขาจะมีในตลาดกลางคืนก็จะเป็นร้านหอยย่างด้วยค่ะ ซึ่งจะมีหอยหลายๆชนิดเลยที่โปะน้ำปรุงรสแบบนี้ย่างขาย แต่ร้านเนี้ยมีมะเขือโปะวุ้นเส้นแล้วก็โปะน้ำยำ แล้วก็มีปูย่างทุกคน ซึ่งปูย่างร้านเนี้ยเขาบีบมายองเนสให้แบบสะใจเลย แล้วก็โรยข้างบนด้วยไข่กุ้ง เดี๋ยวจอยขออนุญาตเร่งวิดีโอให้เร็วขึ้นนะคะ ไปดูป้าเขาย่างเพลินๆด้วยกันเลย แล้วก็สูตรน้ำยำอยู่ใต้คลิปนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้เราฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราจือเสียงใต้หนีชื่อแค่อยากพาไปหน่อยนะคะสำหรับวันนี้ใจเจียนค่ะ